น้องแท็กสุดแสนจะโชคร้าย เกิดมาพิการศีรษะใหญ่ผิดปกติ มีอาการชักเกร็ง ลืมตาดูโลกไม่นาน แม่ก็มาทอดทิ้งไปมีครอบครัวใหม่ และไม่เคยกลับมาดูแลอีกเลย ทิ้งไว้ให้อยู่กับพ่อที่ต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำเพียงคนเดียว และปู่กับย่าที่แก่ชรามากแล้ว ทั้งยังเจ็บป่วยด้วยกันทั้งคู่
น้องเป็นเด็กหัวโตเนาะ แล้วก็เข้าโรงพยาบาลพาพาเอาน้ำออกจากหัวลงมาติดใส่ท่อลงมาติดต้องนี่ค่ะ ต้องไปป้าหมอตลอด หมอจะนัดไป ทุกๆสองเดือน ก็ถ้ามีไข้มากก็ต้องไปก่อนนัด น้องจะจักบ่อย เกร็งหนัก บ่ค่อยได้ ทำกายภาพก็บ่ค่อยได้ทำนักหรอกเพราะว่าน้องเป็นไข้ถ้าเป็นไข้คุณหมอมันก็บอกให้ยะละ
น้องแท็กพิการแทบจะครอบคลุมทุกอย่าง คือสมองพัฒนาการล่าช้า ร่างกายกล้ามเนื้อแข็งเกร็ง ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้เลยแม้สักอย่างเดียว ต้องเป็นภาระให้ปู่ย่าดูแล ย่าเองนั้นก็มีโรคความดันรุมเร้า ทำงานหนักมากไม่ได้ ด้วยความพิการที่น้องแท็กต้องมาผจญ ทำให้เจ็บป่วยง่ายไปหาหมออยู่บ่อยครั้ง บางทีต้องนอนโรงพยาบาลนานถึงสองสัปดาห์ ทำให้มีรายจ่ายมากมาย แต่ละเดือนชักหน้าไม่ถึงหลัง
เคสของน้องเนี่ย เขาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะแล้วมีอาการชักจะต้องมีคนดูแลโดยตลอดแล้วก็อยากที่จะให้สังคมได้เห็นนะคะว่า ยังมีคนที่ยากลำบาก อีกเยอะแยะมากมายนะคะ
หลายครั้งหลายหนที่อยากจะต่อสู้กับชะตาชีวิต แต่กลับต้องท้อแท้ทุกครั้งไป เพราะสภาพความยากจนที่สุดจะทน ได้แต่เฝ้ารอความหวังน้อยๆ ที่จะมาช่วยชุบชีวิตน้องแท็กและครอบครัวให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ไม่ต้องทนทุกข์เช่นทุกวันนี้ บริษัทเทพดุงพรมะพร้าวจำกัด ขอมอบทุนยังชีพเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาทพร้อมด้วยคณะผู้บริหารร่วมบริจาค ห้าพัน บาท เพื่อเป็นทุนยังชีพให้กับน้องแท็กและครอบครัวต่อไป